การที่พวกเรามาพูด ในวันนี้นะครับที่ออกมาสัญจรกันทั้งประเทศและยังจะไปอีกหลายแห่งเนี่ย ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรเราไม่ต้องการที่จะมาโค่นล้มนายอภิสิทธิ์หรือโค่นล้มรัฐบาลนี่หรอก แต่เราต้องการเอาแผ่นดินคืนใช่ไหมครับพี่น้อง เหมือนเสื้อเมื่อกี้เนี่ยที่เขาทำขายนี่เป็นคำขวัญของเรา เรารักที่สุดคือในหลวงหวงที่สุดคือแผ่นดิน ไม่ใช่รักที่สุดคือบักหำน้อยใช่ไหม เราจะต้องแยกแยะให้ถูกนะครับ แล้วสองก็คือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาที่เป็นอยู่ขณะเฉพาะเรื่องนี้ นี่เรายังไม่ได้ไปพูดเรื่องรัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรนะครับเราเอาเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว ถ้าเอาเรื่องว่ารัฐบาลนี้โกงยังไงทุจริตยังไงมาพูดแล้วผมว่าแม่ยกทั้งหลายต้องไปผูกคอตายที่ไปหลงรักบักหำน้อย ว่ากูหนีบักหน้าหน้าหน้าเหลี่ยมมาเจอหน้าหล่อ หนีจากแมวมาเจอมาร์กหนักกว่าเดิมอีก ใช่ไหมครับ เพราะนั้นปัญหาเวลานี้ปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาเรื่องของคนไทยทั้งชาติ ไม่ใช่เรื่องของพันธมิตร พันธมิตรเป็นเพียงคนที่เอาข้อมูลความรู้มาบอกคนทั้งประเทศเท่านั้น แต่ถ้าคนทั้งประเทศจะนอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็นปล่อยให้แผ่นดินปล่อยให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วแต่เขมรมันจะเอาไปแล้วแต่รัฐบาลมันจะเอาไปเจรจาขายอย่างไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของพวกคุณเองใช่ไหมครับ แล้ววันหนึ่งแม่ยกจะมานั่งน้ำตาตกนะครับ ว่าเราได้ตัดสินใจผิดไปแล้วหรือหลงรักคนผิดไปแล้ว เพราะถ้าจะรักกันชอบกันถ้าเขาทำไม่ถูกต้องเตือนเขาสิใช่ไหมครับ ไม่ใช่รักแบบไม่ไม่ลืมหูลืมตารักแบบงมงายรักแบบไม่มีสติ รักแบบไร้เหตุผลผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นความรักที่ถูกต้อง และที่สำคัญที่เราต้องมาออกมาพูดอยู่ในขณะนี้เพราะรัฐบาลเนี่ย บิดเบือนความจริงครับ และไม่พูดความจริงกับประชาชน เรื่องอย่างนี้ข้อมูลที่เราเอามาพูดตั้งสองสามชั่วโมงเนี่ย เคยมีไหมรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์เคยมาพูดกับประชาชนไหม ไม่เคยมีเลย กลายเป็นพวกเราต้องออกมาพูดมาบอกประชาชน นี่มีแต่จะปกปิดมีแต่จะบิดเบือนมีแต่จะมาแก้ตัวแทนเขมรนุ่น นี่ท่านรู้ไหมครับ ตอนไปกอดกับเนวินเนี่ย ก็เพราะสุเทพจัดฉากให้ใช่ไหม แล้วตอนไปกอดตอนแรกนี่เราก็ยังนึกว่า ฝืนใจไป ที่ไหนได้ตอนนี้ไม่ต้องไปมันก็โดดกอดเขา มันละสิ ตอนนี้ไม่ไม่พอ ไปกอดเขมรชื่อพม่าแล้วก็หน้าเขมรแล้วไม่พอดีเนี่ย ตอนนี้สุเทพบอกให้ไปกอดใครรู้ไหม บอกให้ไปกอดบักฮุนเซนเขมรตัวจริงเลย เขาด่าเหมือนหมูเหมือนหมาแต่พอสุเทพบอกให้ไปกอด ฮุนเซนไปเลยครับ ตอนนี้โอ้โห เสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีประเทศหมด ประเทศเล็กๆอย่างเขมรนี่ทำไมจะต้องมาสามหาวกับประเทศไทย ที่สามหาวได้ก็เพราะมีผู้นำดูดขวดนมไงครับ แล้วถ้าเรามีผู้นำอย่างนี้เกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศจะอยู่ที่ไหน เขมรอย่างเงี้ยไอ้ฮุนเซนนี่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยไม่ได้จบป สี่ เลยเป็นเด็กกำพร้าเขาเก็บมาเลี้ยง ตอนนี้นะ มันเรียก นายกไทยเราเป็นอะไรครับ มันดูถูกดูแคลนไม่ได้ให้เกียรติเลย ผมถึงบอกว่า ตอนไปก่อนเนวินนี่เราพอทนแล้ว เราก้ำกลืนแล้วกลืนเลือดแล้ว เวลานี้ไปกอดบักฮุนเซนเข้าไปอีกคนไทยมันจะทนได้ยังไงครับพี่น้องครับ วันที่เราออกมาทั้งหมดนี้จุดมุ่งหมายอยู่ตรงนี้เท่านั้น และเมื่อประชาชนไทยรู้ความจริงแล้ว เราก็ต้องออกมาช่วยกันปกป้องแผ่นดินและก็เรียกให้รัฐบาลหันมายืนอยู่บนจุดยืนที่ถูกต้อง ถ้าท่านมายืนอยู่บนจุดยืนที่ถูกต้องมันก็จบกัน แก้ไขปัญหาของแผ่นดินเสีย ดูสิพวกเราอุตส่าห์ไปเอาหลักฐานค้นเรื่องราวในประวัติศาสตร์มาเท่าไหร่อาจารย์เทพมนตรีถึงขนาดไปดูที่สมัยก่อนเราล้อมรั้วยังไงอะไรยังไง ไปขุดมาหมด แล้วรัฐบาลไปหูหนวกตาบอดอยู่ที่ไหนไม่ยอมดูใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยเราต้องการเพียงแค่นี้ เพราะนั้นท่านจะมาโกรธพวกเรา แม่ยกทั้งหลายจะมาโกรธผมมาโกรธพี่น้องประชาชนว่าไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกทำไม ไปว่าท่านทำไมท่านเป็นคนดีนะ เอ๊ะ แล้วตอนบักทักษิณมันโกงบ้านกินเมืองล่ะทำไมมานั่งหน้าสลอนปรบมือจริงเวลาด่าบักทักษิณนะ เวลานายกอภิสิทธิ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทำเป็นแมวดิ้นตายอีกตัวหนึ่งแล้วเหรอ ทำเป็นน้ำร้อนลวกดิ้นผัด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  ไม่ฟังเหตุฟังผลกันเลย ว่าเขาวิจารณ์เรื่องอะไร ใช่ไหมถ้าเขามีเหตุผลมีข้อมูลคุณก็ต้องฟัง แล้วคุณควรจะไปบอกนายกนู่น ว่าเฮ้ย นี่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาออกมาพูดถึงขนาดนี้แล้วคุณจะมาทำเป็นช่องลง ดื้อด้านนี่ไม่ได้นะ ใช่ไหม แล้วพันตำรวจโททักษิณรัฐบาลทักษิณมันพังไปก็เพราะมันหูหนวกตาบอดมันไม่ฟังเสียงประชาชนแบบนี้แหละ เพราะนั้นถ้ารักเขาจริงก็ควรจะเอาเนี่ยเอาหนังสือเนี่ยไปให้นายกอ่านเสียเอาเทปที่นายประพันธ์ปราศัยไปเปิดใส่หูนายกให้ฟังเสีย ใครที่ยังไม่เข้าใจเขาเข้าใจเสียมันก็จบเรื่อง แล้ววันนี้อย่าลืมนะครับพี่น้องแม่ยกพันธมิตรที่มาฟังอยู่ในเนี้ย รู้ไหมคนเสื้อแดงครึ่งห้องเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ผมเดินดูนี่เออนี่แกนำเสื้อแดงคนนั้นก็บอกอันนี้แกนำเสื้อแดงอุ๊ฟังด้วยความตั้งอกตั้งใจเอาหนังสือกลับไปอ่านอีก ที่เขาชอบนี่เพราะอะไร เพราะเขาบอกโอ้โห ไอ้พวกเสื้อแดงด่าอภิสิทธิ์นี่ยังไม่มันเท่าพวกเสื้อเหลืองด่าเว้ย แล้วเวลานี้แม่ยกของคนเสื้อแดงเนี่ยแกนนำมันโดนติดคุกหมดมันไม่มีคนปราศัยมันมันเหมือนคนประพันธ์แม่ยกคนเสื้อแดงมาฟังประพันธ์หมดเลยตอนนี้ แล้วคุณคอยดูสิถ้าคุณปล่อยไว้อย่างนี้นานๆนะ แม่ยกอภิสิทธิ์เนี่ยต่อให้ขนกันมาทั้งประเทศก็ช่วยบักหำน้อยไม่ได้แล้ว เพราะเราพูดความจริง พอคนเสื้อแดงมานั่งฟังเอ๊ะไม่เห็นพูดถึงทักษิณเลยอ้าวก็เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณเนี่ยใช่ไหมมันเกี่ยวกับทักษิณในตอนแรกแต่มันมาเกี่ยวกับอภิสิทธิ์สุเทพตอนนี้ปัจจุบันนี้ มันก็ต้องพูดถึงรัฐบาลนี้สิใช่ไหม มันถึงบอกเตือนไปถึงพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ที่เคารพรักทุกท่านแม่ยกที่ยังรักประชาธิปัตย์หรือรักนายกอภิสิทธิ์อยู่ ท่านต้องเอาความจริงนี้ไปบอก ให้นายกอภิสิทธิ์หูตาสว่างเสีย พันธมิตรนี่เขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นส่วนตัวเลย ตายเจ็บเขาก็สู้มาแล้ว และสู้มาก็จนท่านได้เป็นรัฐบาลเป็นนายกแล้วเขายังไม่ไปขอทวงบุญคุณไปขอส่วนแบ่งท่านเลย แต่เวลาเขาพูดความจริงเนี่ยคุณต้องฟังสิใช่ไหมครับถ้าคุณไม่ฟังก็คงจะอยู่ยาก เพราะนั้นมาถึงวันนี้ผมคิดว่าเราจะชนะไหมพี่น้องครับ เมื่อเรามีจุดยืนถูกต้องมีเหตุผลถูกต้องอย่างนี้แล้วเราจะไปชุมนุมวันที่ยี่สิบห้าก็เพื่อบอกให้รัฐบาลทำในสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ต้องการไปเผาบ้านเผาเมืองไปก่อความวุ่นวายอะไรเลย เราไม่ต้องการจะไปจับนายกอภิสิทธิ์มาฆ่ามาแกงอะไรเลย เราไม่ต้องการจะไปด่าพ่อล่อแม่ชำแหละความชั่วความเลวของนายอภิสิทธิ์เลยแต่เราต้องการบอกว่าเรื่องนี้คุณทำไม่ถูกและจะทำให้บ้านเมืองเสียหาย คุณควรจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเสียด้วยเหตุผลอะไรเราก็จะไปบอกกัน เพราะนั้นถ้าท่านกลับเนื้อกลับตัวและทำในสิ่งที่ถูกต้องเสียบ้านเมืองก็จะเดินไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง เวลามีน้อยผมขอสรุป ว่าที่พูดกันมาทั้งหมดนี่นะครับ สิ่งที่เป็นความผิดพลาดอันหนึ่ง ที่ถ้ารัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ยังเดินอยู่แบบนี้ต่อไป ประชาชนไทยไม่ควรให้การสนับสนุนนายคนนี้เป็นนายกอย่าไปทำให้มันเหลิงอย่าไปยกขี้อย่าไปยกก้น ให้มันได้ใจเพราะเขาทำไม่ถูกต้องใช่ไหมครับพี่น้อง คือเด็กเนี่ยถ้าคุณไปยกยอปอปั้นมันมากเท่าไหร่มันเหลิงครับ ผลงานยังไม่มีอย่าไปยกยอเกินความเป็นจริง ทำงานยังไม่ประสบความสำเร็จไม่มีผลงานอันยิ่งใหญ่อะไรสักเรื่องไปยกยอจนเกินเหตุเด็กมันก็เสียคนสิครับ ถ้าเขาทำงานประสบความสำเร็จมีผลงานยิ่งใหญ่เป็นที่ประทับใจของประชาชน ผมจะไปกราบไหว้เอง เพราะนั้นมันเราเนี่ยต้องยกยอคนให้ถูกที่ ผมขอสรุปสั้นๆเจ็ดข้อ ว่าสิ่งที่นายกอภิสิทธิ์ทำผิดพลาดหนึ่ง คือการที่ไปสละอธิปไตยของประเทศให้กับกัมพูชา สละอธิปไตยท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีรัฐบาลผู้นำประเทศหน้าโง่ที่ไหน ที่แผ่นดินของเรามีชัดเจนอยู่แล้ว เหมือนที่ดินของเราเนี่ยมีขอบคันนาอาณาเขตปักรั้วกั้นเรียบร้อยแล้ว วันหนึ่งเขมรบอกว่าเฮ้ยที่ดินของที่คุณกั้นไว้นี่ไม่ใช่แล้ว ดินแดนของฉันมีมากไปกว่านั้นนี่แผนที่ฉันมีโฉนดฉันมี เสือกทะลึ่งไปรื้อรั้วให้เขามารังวัดใหม่ มันโง่หรือฉลาดเนี่ย สองเรามีสันปันน้ำอยู่แล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศก็ทำมันมัง ทึ่มจนกูงง ทึ่มจนกูเอียนบอกไอ้สันปันน้ำไม่รู้มันจะเป็นสันไหนกันแน่ สันน้ำมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วมันก็เลยต้องมีการปักเป็ดปักปันสำรวจใหม่ไอ้นี่โง่หรือฉลาดครับ นี่คือการไปสละอธิปไตยของตัวเอง และยิ่งให้เขามาตั้งวัดตั้งโรงเรียน เอาทหารเข้ามาอยู่ในเขตแดนเขานี่คือคุณเท่ากับคุณเสียดินแดนและอธิปไตยไปแล้วโดยพฤตินัย นะครับอันที่สองก็คือไปตกลงทำ เอ็ม โอ ยู นะครับก็เท่ากับเป็นการไปเปิดช่องให้เขมร ได้อ้างสิทธิ์ขึ้นมาทั้งๆที่สิทธิ์นี้มันจบไปตั้งนานแล้ว เขาได้เฉพาะตัวปราสาทจริงๆแล้วตัวปราสาทนี่นะถ้าผมเป็นนายกเป็นผบ.ทบ.นะผมจะยึดแม่งคืนมาเลยและก็กูจะปฏิเสธคำพิพากษาศาลโลกกูไม่ยอมรับเพราะศาลโลกมันปล้นแผ่นดินไทย เขมรขึ้นมาก็ยิงแม่งเลย เหมือนจอมพลประภาส ก็นี่มันปล้นเราไปเราจะไปยอมรับมันทำไมใช่ไหมครับ ลบก็ลบกันสิ ไปกลัวอะไรกับเขมรน่ะ เออถ้าทหารไทยกลัวเขมรก็ ออกไปซะทิ้งปืนออกจากกองทัพไปเลย อันที่สามก็คือ การสร้าง นะครับ การสนับสนุนให้เขมรไปจดทะเบียนมรดกโลก มันเท่ากับเป็นการไปเปิดทางให้เขมรเนี่ยใช้ปราสาทพระวิหารเนี่ยผ่านดินแดนไทยหาประโยชน์ จริงๆแล้วเนี่ย มึงจะตายเหรอถ้ามึงไม่ไปสนับสนุนเขาไอ้มาร์ค ถ้าประเทศมันจะล่มจมหรือไง ก็ถ้ามันจะได้ปราสาทก็ให้แม่งได้เฉพาะซากปราสาทสิใช่ไหม ไม่ต้องสนับสนุนคัดค้านถอนตัวออกจากกรรมการมรดกโลก ให้มันไปจด ฝ่ายเดียวเราไม่รับรองเราให้ความร่วมมือมันจะไปจดได้ยังไง ง่ายๆ ปราสาทมันก็เป็นซากอยู่อย่างนี้แหละใช่ไหมครับขึ้นมาฝั่งไทยก็ยิงเลยมึงอยากขึ้นปีหน้าผาขึ้นมา ใช่ไหมครับ เพราะนั้นข้อสงวนข้อคัดค้านที่อาจารย์เทพมนตรีพูดว่าเราจะทวงเอาคืนมันก็ยังคงอยู่แล้วเราจะทวงเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกแล้วกูไม่ยอมรับแล้วคำพิพากษาศาลโลกเพราะมันเป็นคำพิพากษาจอมปลอมคดโกง เราก็ยังสามารถใช้สิทธินั้นได้ นะครับ อันที่สี่ราษฎรตามแนวชายแดนไทยเวลานี้เดือดร้อนไปหมดเพราะเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนวันก่อนที่สามคนไทยถูกจับนะ พี่น้องลองดูที่ที่เขาขีดเส้นฉายให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมเขาหาของป่าอยู่ในเขตไทย เขมรมันบอกว่าเราไปลุกดินแดนมันมันอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเฮ้ยกูนอนอยู่บ้านกูที่อำเภอขุขันธ์ยังบุกรุกดินแดนเขมรเลยครับพี่น้องครับ ก็เพราะมึงเสือกขีดเส้นเข้ามาในจังหวัดศรีสะเกษทั้งจังหวัดเลย สามคนชาวไทยก็เลยถูกจับและไปถูกศาลตัดสินจำคุกเสร็จแล้วรัฐบาลไทยยังไง คนของเราเก็บของป่าอยู่ในดินแดนตัวเองต้องไปขออภัยโทษจากบักสมเด็จเตโชฮุนเซนบักกุ้ยฮุนเซนนะครับ อายเขาไหมท่านรัฐมนตรีกสิทธิ์ด่าเขาว่ากุ้ยแต่ต้องไปขออภัยโทษจากบักกุ้ยฮุนเซนให้กับคนไทยสามคนมันอายเขาไหมครับพี่น้อง อันที่ห้า เกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศขณะนี้ในทางสากลนี่ตกต่ำหมดเลยด้วยเรื่องนี้ มันกลายเป็นว่าเหมือนคนไทยทั้งประเทศหกสิบกว่าล้านนี่มันทำไมโง่กว่าเขมรนะ ไอ้เขมรนะมันเล่นเกมกับประชาคมโลกกับยูเนสโกกับประเทศนู้นประเทศนี้ แล้วคนไทยมันโง่เหรอไม่ได้โง่หรอกนักการเมืองมันชั่วต่างหากครับพี่น้อง มันไปแอบตกลงหาประโยชน์กับเขาแล้วก็เลยมาแกล้งโง่มันจึงเป็นที่มาของมึงเลวจนกูงง น่ามันโกงจนกูมึน ทึ่มจนกูเอียนเถียงจนกูอายเนี่ยไง นี่ไงนักการเมืองไทย อันที่หก เรื่องนี้นะมันรับมรดกบาปมาจาก ทักษิณแท้ๆคนที่ไปบุกเบิกที่จะทำเรื่องนี้ก่อนเนี่ยคือทักษิณ ทักษิณมันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยนายกชวน ลุงจำลองเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมเอาทักษิณกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลตอน ก่อนจะเกิดสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งทักษิณมาเป็นรัฐบาลมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศไปหากินไปลงทุนอยู่ในเขมร และก็ ขัดใจกับฮุนเซน เขาหาว่าทักษิณไปหนุนพวกทหารส่วนหนึ่งปฏิวัติจะยึดอำนาจฮุนเซน ทักษิณก็เลยไม่ได้ประโยชน์จากเขมรตอนนั้น ก็เลยคิดหาทางว่าจะทำยังไงพอมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็หาทางที่จะเปิดทางเจรจาทำถึงเป็นที่มาของ เอ็ม โอ ยู วันนี้ เพราะนั้นที่มาเนี่ยนายกชวนเนี่ยไปรับมรดกบาปจากทักษิณ แล้วจะไปกอดมันไว้ทำไม เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมครับก็เลิกเสีย ถ้าไม่เลิก ก็แสดงว่า คนในพรรคหรือคนในร่วมรัฐบาลของท่านไปรับประโยชน์แทนทักษิณ มันจึงเป็นที่มาเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลที่พลโทประทีปพูดนะครับ สุดท้ายครับ การสละประโยชน์สละอธิปไตยนะครับ ปล่อยให้ประเทศของเราเนี่ยต้องได้รับเสียความเสียหายนะ ประเทศเสียหายมาก ประชาชนเสียหายมาก และวันนี้เนี่ย รัฐบาลอภิสิทธิ์ควรจะรู้ว่า ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดจนกระทั่งเขมรลุกลามบานปลายเหิมเกิมมาขนาดนี้เป็นเพราะรัฐบาลนี้ สมัยทักษิณยังเหิมเกิมไม่ได้มากขนาดนี้เป็นเพราะรัฐบาลนี้เหิมเกิมหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นผมจึงขอกราบเรียนว่า รัฐบาลอภิสิทธิ์จะหนีความรับผิดชอบจากเรื่องนี้ไม่ได้เลย ถ้าหากว่าประเทศไทยต้องเสียดินแดนและเวลานี้ก็เสียไปแล้ว การที่ทหารไทยต้องถอนออกจากบริเวณนี้นั้นเป็นเรื่องอัปยศมาก มันควรจะเป็นดังภาพที่อาจารย์เทพมนตรีมาฉายให้เราดูเหมือนเดิม ล้อมรั้วไว้สิมึงอยากได้ปราสาทก็อยู่แต่เพราะในปราสาทนะ นะครับให้มึงตายอยู่ในซากปราสาทนั้นนะไม่ต้องออกมาหรอกใช่ไหมครับอยากกินอะไรก็ส่งกันไปทางหน้าผา ลองดูสิครับ ผมว่าคนไทยจะมีความสุขที่สุด ถ้าหากว่าจะมีการตกลงใดๆเพื่อจะมีการพัฒนาพื้นที่ปราสาทพระวิหารให้เป็นที่ท่องเที่ยว มันต้องมาบอกคนไทยสิรัฐบาลอภิสิทธิ์ว่าถ้าคุณจะเปิดปราสาทพระวิหารให้คนทั่วโลกขึ้นเที่ยวโดยผ่านแผ่นดินไทยประเทศไทยประชาชนไทยต้องรับรู้และเราจะได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ นี่ไม่เคยบอกเลย สุเทพเพิ่งจะมาบอกว่าเดี๋ยวเดือนมกราผมจะพาขึ้นไปให้ดูพูดทำพลื้อเรา ประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรประชาชนไทยได้ประโยชน์อะไรมันต้องมีข้อตกลง มันพี่น้องครับ ที่เรามาสัญจรพบกับพี่น้องชาวใต้และพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นกับใครเป็นส่วนตัว รัฐบาลประชาธิปัตย์รัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์ต้องใจกว้าง เวลาคุณเป็นฝ่ายค้านนะคุณด่าคุณวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นชอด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  พอวันนี้ประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์คุณบ้างโอ้โหทำจะเป็นจะตายห่า ดิ้นตายถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ต้องหาคนมาคอยบอกอุ้ยคุณประพันธ์อย่าไปว่าเขามากนะคนนั้นก็อย่าว่าเขามากนะ ผมก็ถามว่าคุณหล่นมาจากฟ้าเหรอ คุณเป็นเทวดามาจากไหนคุณเคยทำอะไรประสบความสำเร็จให้ประชาชนบ้าง ถ้ายังไม่มีผลงานต่อให้เทวดาที่ไหนก็เอาคุณไม่อยู่หรอก ถ้ายังบริหารบ้านเมืองไปอย่างนี้ ต่อให้ร้อยนักวิชาการต่อให้คุณใช้สื่อโฆษณาชวนเชื่อต่อให้คุณมีกองเชียร์คุณขนาดไหนก็ตามคุณก็ไปไม่รอด